สวัสดีครับ ในค่ำคืนที่เงียบสงัดเช่นนี้ ขอต้อนรับสู่เสียงกระซิบข้างหมอนของคุณ หาที่สบายๆ เอนกายลง แล้วหลับตาลงช้าๆ ปล่อยให้ความมืดรอบตัวคุณ กลายเป็นถนนเส้นหนึ่งในกรุงเทพยามวิกาล ลองนึกภาพตามผมนะครับ ลองจินตนาการถึงแสงไฟนีออนที่สาดส่อง ความว่างเปล่าของถนนหลังเที่ยงคืน และความรู้สึกเหนื่อยล้าหลังจากทำงานมาทั้งวัน สิ่งเดียวที่คุณต้องการในตอนนั้น คือรถสักคันที่จะพาคุณกลับไปสู่ที่ที่ปลอดภัย กลับบ้าน เรื่องราวในคืนนี้เป็นเรื่องที่ถูกส่งเข้ามาโดยคุณผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่ง ใช้นามแฝงว่าคุณบีครับ เขาได้เล่าถึงประสบการณ์การเดินทางกลับบ้านในคืนหนึ่ง ที่ทำให้เขานิยามคำว่าปลอดภัยเปลี่ยนไปตลอดกาล ในตอนที่ชื่อว่าแท็กซี่เที่ยวสุดท้าย คุณบีเล่าว่าคืนนั้นเขาทำงานเสร็จดึกมากครับ เกือบจะตีหนึ่งแล้ว เขายืนรอแท็กซี่อยู่ที่ป้ายรถเมล์เปลี่ยวๆเป็นเวลานาน รถราเริ่มขาดช่วง แท็กซี่ที่ขับผ่านมาหลายคันก็ไม่ยอมรับผู้โดยสาร จนกระทั่งมีแท็กซี่เก่าๆคันหนึ่ง สีซีดจาง ค่อยๆชะลอแล้วมาจอดตรงหน้าเขา คุณบีดีใจมาก รีบเปิดประตูแล้วขึ้นไปนั่งที่เบาะหลังทันที เขาบอกจุดหมายปลายทาง ซึ่งเป็นหมู่บ้านจัดสรรแถบชานเมือง คนขับเป็นชายวัยกลางคน รูปร่างท้วม ไม่ได้พูดอะไร แค่พยักหน้ารับรู้ช้าๆ แล้วก็ออกรถ บรรยากาศในรถมันเงียบ เงียบจนน่าอึดอัด วิทยุไม่ได้เปิด มีเพียงเสียงเครื่องยนต์เก่าๆที่ดังหึ่งๆ และที่แปลกคือ ในรถมีกลิ่นหอมเย็นๆ เหมือนกลิ่นดอกไม้ แต่ไม่ใช่กลิ่นมะลิหรือดอกไม้ไหว้พระ มันเป็นกลิ่นเหมือนดอกไม้ที่ถูกทิ้งไว้ในที่อับชื้นนานๆ คุณบีเหนื่อยมากครับ เขาเลยเอนศีรษะพิงกับกระจก กึ่งหลับกึ่งตื่น มองดูแสงไฟข้างทางที่เคลื่อนผ่านไปอย่างช้าๆ จนกระทั่งเขารู้สึกตัวอีกที เมื่อรถวิ่งผ่านทางแยกที่ควรจะเลี้ยวเข้าซอยบ้านของเขาไป เขาจึงรีบตะโกนบอกคนขับ พี่ครับ เลยซอยแล้วครับ ต้องเลี้ยวซ้ายเมื่อกี้นี้ แต่คนขับกลับนิ่งเงียบ เขาไม่ตอบ ไม่ชะลอรถ และยังคงขับตรงต่อไปในเส้นทางที่มืดและเปลี่ยวขึ้นเรื่อยๆ คุณบีเริ่มรู้สึกไม่ดีแล้วครับ เขามองไปที่มิเตอร์ ตัวเลขยังคงวิ่งอยู่ปกติ เขามองไปที่ป้ายชื่อคนขับ แต่มันกลับถูกหมุนคว่ำลง เขาพยายามชวนคนขับคุยอีกครั้ง พี่ครับ จะไปไหนครับ นี่มันไม่ใช่ทางกลับบ้านผม แต่ก็เหมือนเดิมครับ มีเพียงความเงียบที่น่าอึดอัดตอบกลับมา ด้วยความกลัว คุณบีจึงตัดสินใจทำในสิ่งที่เขาควรจะทำตั้งแต่แรก คือการเงยหน้าขึ้นไปมองกระจกมองหลัง เพื่อจะดูหน้าของคนขับให้ชัดๆ และในวินาทีนั้นเองที่หัวใจของเขาแทบจะหยุดเต้น ภายใต้แสงไฟถนนที่สาดเข้ามาเป็นระยะระยะ เขาเห็นใบหน้าของคนขับ ที่กำลังจ้องมองมาที่เขาผ่านกระจก ที่หมิงมี แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ดวงตาของคนขับคนนั้น มันกลวงโบ เป็นเบ้าตาสีดำสนิทที่ลึกจนมองไม่เห็นอะไร คุณบีรู้ได้ทันทีว่า คนที่กำลังขับรถอยู่ไม่ใช่คนแน่นอน และเขาไม่ได้กำลังจะกลับบ้าน แต่กำลังจะถูกพาไปที่ไหนสักแห่ง ด้วยสัญชาตญาณเอาตัวรอด เขารีบคลำหาที่ล็อกประตู พยายามจะเปิดมันออก แต่ก็เปิดไม่ได้ คุณบีเล่าว่าตอนนั้นเขาสิ้นหวังแล้วครับ แต่และเขาก็นึกถึงพระเครื่องที่คุณแม่ให้ไว้ เขารีบควักออกมาจากกระเป๋ากำไว้ในมือแน่น แล้วเริ่มสวดมนต์ทุกบทที่เขานึกออก ทันใดนั้น รถก็เริ่มกระตุกอย่างรุนแรง เหมือนเครื่องจะดับ แล้วรถก็ค่อยๆชะลอความเร็วลง เมื่อรถเกือบจะหยุดสนิท ที่ล็อกประตูก็ปลดออกเอง แกรก คุณบีไม่รอช้าครับ เขาเปิดประตูแล้วก็โจนออกจากรถทันที เขาวิ่งโดยไม่หันกลับไปมอง จนกระทั่งไปเจอร้านสะดวกซื้อที่เปิดอยู่ เขาพรวดพราดเข้าไปในร้านด้วยสภาพที่ตื่นตระหนก พนักงานหนุ่มที่กำลังยืนเช็ดเคาน์เตอร์อยู่ถึงกับสะดุ้ง คุณบีพยายามเล่าเรื่องที่เพิ่งเจอมาด้วยเสียงที่ยังสั่น พอคุณบีเล่าจบ เขาก็ไม่ได้ทำท่าตกใจ แต่กลับถอนหายใจยาวๆ พนักงานหนุ่มมองหน้าคุณบีแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่เบาลงว่า พี่ไม่ใช่คนแรกที่เจอแบบนี้ เมื่อหลายปีก่อน เคยมีคนขับแท็กซี่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตคาที่บนถนนเส้นนี้ เขาว่ากันว่า วิญญาณของแกยังคงขับรถวนเวียนอยู่แถวนี้ทุกคืน เพื่อตามหาผู้โดยสารคนสุดท้าย และนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดจากคุณบีครับ ถ้าคุณชอบบรรยากาศแบบนี้ และไม่อยากพลาดเสียงกระซิบในคืนต่อไป ช่วยกด subscribe และกด like เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ มันมีความหมายกับเรามากจริงๆ และที่สำคัญ หากคุณมีเรื่องราวที่อยากให้เรานำมาถ่ายทอด สามารถส่งเข้ามาได้ที่อีเมลใน description ด้านล่างเลยครับ ทุกเรื่องราวของคุณมีค่าสำหรับเราเสมอ สำหรับคืนนี้ ขอให้เสียงกระซิบนำทางคุณไปสู่ความฝัน ราตรีสวัสดิ์ครับ